คนทำเกษตรทุกวันนี้ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาดินเสื่อม ปัญหาดินตาย ปลูกแล้วผลผลิตตกต่ำโรคแมลงเยอะขึ้น กลับไปดูที่ป่าเลยครับว่าป่าสงวน ป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยเขาได้ปุ๋ยมาจากไหนได้ เอ็น พี เค มาจากไหน แล้วโรคแมลงมีไหม ปัญหารากเน่าโคนเน่ามีไหม เริ่มแรกเดิมทีนี่ทุเรียนมันเป็นทุเรียนป่า ทุเรียนในป่า พอมันสุกเราไปเก็บมากิน พอคนเริ่มฉลาดขึ้นก็มีวิวัฒนาการเอาทุเรียนมาปลูกอ่าพอมาปลูกเนี่ย ระบบนิเวศมันเปลี่ยนไป เพราะในป่ามันมีใบไม้หล่นลงมา มีไส้เดือนกิน มีปลวกกิน มีสัตว์หน้าดินกิน มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับพืช และยังมีเชื้อราที่เป็นประโยชน์กับพืชเหมือนเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่ ถ้าอยากทำเกษตรอะไรก็ช่างให้ประสบความสำเร็จต้องทำให้ดินมีชีวิตก่อน คือเราทำเกษตรเนี่ยถ้าจะให้ยั่งยืน ทำง่ายขึ้น ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วมีกำไรนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่มาดูนะครับ คนปลูกทุเรียนนะครับ คนปลูกทุเรียนถ้าดินมันเสื่อมดินมันตาย เบื้องต้นผมแนะนำให้ใช้อินทรีย์จากพืชก่อน ถ้าคุณหมักใบไม้ได้เนี่ยดีที่สุดนะครับ ในใบไม้เนี่ยสัตว์หน้าดินจะมาจุลินทรีย์จะมา แล้วก็โปรโตซัวที่เป็นประโยชน์พืชจะมาก่อน แต่มันทำยาก แต่ถ้าคุณอยากจะได้แบบไม่ต้องเหนื่อย ผมแนะนำให้ไปเอาอินทรีย์ของปลานิลทอง วัสดุปรับปรุงดินปลานิลทอง หรือสารทำใบปลานิลทอง กลุ่มของปลานิลทองจะเป็นอินทรีย์จากพืช มันเหมือนเหยื่อล่อนะครับ เวลาเราหว่านลงไปเนี่ย สัตว์สัตว์หน้าดิน ไส้เดือนได้กลิ่นใบไม้เขาจะมาก่อน ถ้ามาแล้วเนี่ยเขาจะมาช่วยสร้างกิจกรรมในดิน แล้วดินจะมีชีวิต การปลูกทุเรียนจะง่าย ปัญหารากเน่าโคนเน่าจะไม่มี ต้นทุนในการซื้อยาจะน้อยลง คราวนี้เราคิดอยากจะมาปลูกทุเรียน แล้วให้มันงามเลยเนี่ย ผมมีเคล็ดลับมาฝากนะครับว่าทำยังไง เนี่ยท่านผู้ชมมาดูนะครับ บริษัทอื่นจะมีแต่ผมแนะนำว่าชัวร์ๆเลยเนี่ยครับ จะต้องมีคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ และที่สำคัญต้องมีธาตุอาหารรองรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมาดูตรงนี้กันนะ ถ้าให้ถูกต้องตามกรมวิชาการเกษตรมันต้องตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ของเก๊นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ แล้วมาดูเนื้อเขานะครับ ผมแนะนำนะครับ ไอ้เนื้อเขาเนี่ยนะครับ เป็นอินทรีย์จากพืช มีแคลเซียม มีแมกนีเซียม และที่สำคัญมีประจุลบของฮิวมิกนะครับ พอเราเติมฮิวมิกเข้าไปเนี่ยหว่านเข้าไปเนี่ย สัตว์หน้าดินได้กลิ่นจะมา เวลาให้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มนะครับ ให้ไปเลยครับ ให้เยอะๆนะครับ เพราะว่ายิ่งดินเสื่อมยิ่งให้เยอะให้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยยิ่งเสื่อมมากให้มากนะครับ คุณไม่ต้องไปกลัวว่าจะเค็ม เพราะว่ามันไม่มี เอ็น พี เค สูงเหมือนปุ๋ยเคมีตลาดนะครับ นี่ลองดูนะครับ ให้แบบนี้เลยของผมเนี่ยผมให้เยอะๆเลย ให้แบบนี้เลยนะครับนี่ลองดูเลยนะครับการทำสวนทุเรียนให้ยั่งยืนคุณต้องเริ่มจากดินมีชีวิตก่อนนะครับถ้าดินคุณไม่มีชีวิตดินคุณตายดินคุณเสื่อมสัตว์หน้าดินไม่มาต้นไม้ก็จะโตช้าผมถึงบอกว่าให้ท่านทำทุเรียนล้อไปกับป่าล้อไปกับธรรมชาติเลยนะครับนะครับผมหวังว่าท่านที่คิดจะปลูกทุเรียนใหม่ผมแนะนำให้เอาอินทรีย์ไปใช้นะครับ หนึ่งหลุมเนี่ยสามารถตั้งแต่หนึ่งถึงห้ากิโลคลุกเคล้า แล้วค่อยปลูกนะครับให้น้ำก่อนนะครับที่สำคัญต้องมีระบบน้ำก่อนนะครับ ปล่อยน้ำไว้สักเดือนหนึ่งเลยใจเย็นๆ พอปลูกเนี่ยรากออกไปได้กินอาหารจะแตกใบอ่อนเลย พอแตกใบอ่อนเนี่ยจะโตไวเลยนะครับที่สำคัญ จะใช้อินทรีย์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ถ้า ปลูกทุเรียนต้องมีอินทรีย์เคมี สูตรที่ผมแนะนำนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกๆเนี่ย จนสามปีที่สวนผมนี่นะครับเนี่ย ที่สวนนี้ ใช้หกสามห้าเท่านั้นนะครับ นี่ท่านมาดูเลยนะครับ เนี่ย หกสามห้าเท่านั้นนะครับ แล้วบางคนบอกต้องใช้สูตรสูงกว่านี้ไหม ถ้าจะเอาดอกต้องเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ย สูตรที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าสิบตัวกลางห้าตัวท้ายยี่สิบ ตัวหน้าสิบตัวกลางห้าตัวท้ายสิบห้าหรือปุ๋ยสูตรเสมอท่านชอบก็ใส่ตองเก้าไป เป็นอินทรีย์จากพืชนะครับ ถ้าท่านอยากจะปลูกทุเรียนให้ประสบความสำเร็จ ทำง่ายปัญหาโรคแมลงน้อยผมถึงแนะนำว่าให้ปลูกทุเรียน ให้ดินมีชีวิตล้อไปกับธรรมชาติสารเคมีอย่าได้เอามาใกล้ เริ่มจากการที่เอาอินทรีย์จากพืชมาใส่ก่อนแล้วสัตว์หน้าดินเขาจะมาเองเพราะในดินนี่มีจุลินทรีย์อยู่แล้วมีสัตว์หน้าดินอยู่แล้วแต่อาหารเขาไม่มีถ้าเราหยุดทำร้ายเขาอ่าเหมือนกับว่าเราหยุดเผาป่า เราหยุดฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ต้องฉีดยาคุมหญ้าหญ้าที่มีอยู่ในสวนนี่เป็นประโยชน์กับพืชหมดนะครับท่านผู้ชมสังเกตไหมท่านผู้ชมมาดูที่สวนผมนี่นะครับผมจะตัดหญ้าแบบนี้ถึงแม้เขาจะกินปุ๋ยไปเยอะขนาดไหนก็ช่างนะครับเวลาจุลินทรีย์เข้ามาย่อยเขาก็จะเป็น เอ็น พี เค กลับไปที่เดิมเหมือนเดิมนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ มาทำเกษตร อย่างยั่งยืนไปกับปุ๋ยปรินทร์นะครับ